ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมมาทำตามคำขอนะครับ ในการสอนหาเงินนั่นเอง ในฉบับผมนะครับ <laughs> ฉบับผม โอเคนะ คือวิธีการหาเงินของผมนั้น คือการเก็บขยะขายครับ เราเคยพูดกันไปแล้วใช่ไหมเรื่องการหาเงินอ่ะ จริงๆผมมีหลายคลิปมาก คนส่วนใหญ่ที่ตามผมก็คืออยากรู้วิธีการหาเงินใช่ไหมดูเงินผมตอนนี้มีอยู่ 210,921จริงๆอ่ะเงินผมมากกว่านี้นะครับ แต่ผมซื้อของแดงไปชิ้นหนึ่งเดี๋ยวโชว์ให้ดู ของแดงที่ผมซื้อไปก็จะเป็นไอจานโง่ๆชิ้นนี้แหละ ซึ่งมันจะ drop อยู่ใน map แดงนะครับ ในกล่องปกติ หรือจะเปิดกล่องพวกกล่องใหญ่ก็น่าจะมีมั้ง แต่ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในกล่องปกตินะครับ เพราะผมเดา ก็ จะมาสอนจัดเซตที่มัน คือจะมาสอนหาเงินใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนจัดเซตด้วยแหละ เอาเป็นว่าสิ่งที่เราต้องใช้คืออาวุธที่มันราคาถูก ให้มันไม่กินเงิน เวลาเราตายเราจะได้ไม่เสียดายครับ อย่างแรกผมขอถอดไอ้นี่ออกก่อน สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ คือการจัด skill คืออาชีพที่ผมจะเอาไปในวันนี้ก็คือ Warrior นะครับ Warrior เอา skill อะไรไป เอา skill วิ่งเร็วเกาะ แล้วก็เอา heal ไป ส่วน skill ด้านบนครับ ผมเอาเป็น เอามั่นคงไปครับ เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองหน่อย แล้วก็เอาผู้บัญชาการคือเสริมสถานะพวก stack ไอตัวอันนี้ skill นี้ต้องเอาไปนะครับ มันจะช่วยลดมูลค่าที่เราต้องเสียในการซื้ออุปกรณ์ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายแพงมาก โอเค ต่อไปเราจะเลือกอุปกรณ์อะไรไป 3 ชิ้นนี้ครับ คุณต้องเอาไปครับ <laughs> คุณซื้อมาเลย ราคาไม่แพง รวมๆกันแล้ว ไม่ถึง300มั้ง 3ชิ้นนี้ซื้อมาเลยครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากให้ตัวมันแข็งมาก ผมแนะนำให้เอาอีก2ชิ้นเป็นของฟ้าครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีไม่มีแบบเฮ้ยงบน้อยอะพี่ ผมขอลดงบหน่อย เปลี่ยน2เอาเกาะนี้ออกครับ เกาะ2ตัวนี้มันมีราคาเป็นร้อยเลย แพงอยู่นะ เปลี่ยนเป็น เรามานี่พ่อค้าครับ หรือเราซื้อเกาะเขียวไปครับนะเกาะเขียวเนี่ยเกาะเนี่ยสีเขียว24เองเห็นปะราคาถูกอะไม่แพง แล้วพอเราเก็บครบเนี่ย3ชิ้นเนี่ย stack ที่เราได้ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เอาไปว่า stack เราพอแล้วกันอะ พอที่จะ ลงเล่นได้อะประมาณนั้นแหละ ตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเกราะเหมือนเดิมครับ แล้วก็อาวุธที่เราจะเอาไปนะครับ ผมแนะนำให้เป็นดาบยาวครับลงซอส คือดาบยาวเนี่ยราคามันถูกแบบดูของม่วงแค่200ถ้าคุณแบบว่าเอ้ยกลัวสู้ไม่ไหวแล้วซื้อของม่วงไปใช้เลยก็ได้นะ มันดีเหมือนกันแหละ มันถือว่าเป็นฟาร์มง่าย แล้วก็อาวุธรองครับ คุณต้องอาวุธรองไปด้วย ผมมีประสบการณ์แล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง <laughs> คือผมพลาดนั่นแหละ จริงๆมันควรจะมี5เกมที่ผมจะเอามาให้คุณดูในวันนี้ แต่เหลืออยู่3เกม ผมลืมอัด2เกม ตาย1เกม รอด1เกม รอดของเยอะมาก ตายโง่เกิน ขอเขียว ขอฟ้าเพียงขอเขียว จริง เป็นนักรบผมสู้ไม่ได้แค่นั้นแหละ ผมอยากจะพูดก็คือเราควรเอาดาบเราผมไปด้วย เอาไปสู้กับนักรบครับ ไม่งั้นก็วิ่งหนีไปเลย อย่าไปบวกกับผมแล้วกัน โอเค ผมก็เนี่ยของอุปกรณ์อะไรต่างๆ แล้วก็ skill ผมจะมีแนะนำให้แค่นี้แหละ เพราะที่แนะนำนักรบนะครับ ผม บอกได้เลยว่านักรบมีกันทุกคนอยู่แล้ว เป็นอาชีพที่คุณควรจะอัพไว้นะครับ แล้วก็ ยาครับ ยาเอาไปทั้งหมด 9 ขวดพอนะ 9 ขวด อันนี้ผมแถม มันติดค้างไว้ แล้วก็เอายากระดกอะไป 9 ขวด แล้วก็เอาผ้าพันแผลไป 6 อัน แค่นี้พอครับ แค่นี้คุณก็สามารถเล่นได้แบบปกติแล้ว แล้วเราก็จะไปฟาร์มเงินกันใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า เรามาเริ่มที่เกมแรกกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราเกิดมาแล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณเปิดแผนที่ครับ แล้วหาจุดที่มันเป็นจุดฟาร์มนะ แล้วเราก็รีบไปที่นั่นเลยก่อนจะโดนแย่งเปิดกล่อง โอเค เดี๋ยวเรารีบไปเลยดีกว่า จุดฟาร์มอยู่ตรงไหน โอเค เรามาเจอจุดแรกแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุด drop กล่องทองนะครับ คือมาได้นะ ตรงนี้มีกล่องทองอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องมันก่อน ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวเราเคลียร์มอนข้างล่างนี่ก่อนนะครับ เคลียร์มอนเสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมีคน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์คนกันก่อนดีกว่า โอเค ศัตรูที่เราเจอเป็นนักฆ่านะครับ คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบวกก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำถ้าเกิดคุณมีทักษะนิดนึงก็บวกเลย ฆ่ามันซะ โอเค นักฆ่าไม่ค่อยกล้าบวกอะนักฆ่าตรงเนี้ย ตัวเนี้ย เราเคลียร์เลย วิ่งตามวิ่งตาม นักฆ่านี้สู้ดาบยาวไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันกวาดอะ ถึงจะหลบก็หลบไม่พ้นครับ ยังไงก็กวาดได้เรื่อยๆอะ แล้วดาบยาวนี้แรงมากนะครับ แต่ทักษะถ้าเกิดเป็นนักฆ่าที่มีทักษะสูงนะครับ สามารถหลบได้นะ แล้วก็ผมก็ต้องรอไอเนี่ยให้ทักษะแบบพิษอะโดน nerf หรือไม่ก็ Plague Doctor กำลังจะอัปเดตใช่ไหมครับกำลังเข้ามาในเกมเป็นอาชีพหลักนะ กำลังพัฒนาอยู่ ผมอยากให้ Plague Doctor มี skill ที่มันต้านพิษอะ เอามาสู้กับนักฆ่า อย่างน้อยให้นักฆ่ามันมีตัวแพ้ทางสักสายก็ยังดีนะ หลังที่เราเปิดกล่องแรกมาครับ ผมก็มานี่ครับ รอมาเรื่อยๆจนมาถึงเขตบัลลังก์นะครับ ตรงนี้จะมีของ drop อยู่เหมือนกัน ก็มาฟาร์มซะ อะไรเงี้ย เปิดดูครับ ได้อะไรเอ่ย คุ้มไหมที่จะมาเดินมาถึง โอเค ได้ของ ฟ้าชิ้นหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไรละ ไปต่อดีกว่า โอเค นี่คือจุดต่อไปที่ผมจะมาฟาร์มนะครับ รอบนี้คือตั้งแต่เจอคนคนนั้นแล้วก็เราก็ไม่เจอคนอีกเลยอะ <laughs> ไม่รู้หายไปไหนหมดอะโอเคครับ เดี๋ยวเปิดกล่องนี้ได้อะไร ดูก่อนดิ สีฟ้าไหมอุ้ยฟ้าอยู่วะ เกิดดิ ปิดจำบ้าเลย อะไรอะโอ้ สมุด โอเค ดีอยู่ ข้างบนมีเสียงครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูนะ โอ้ย ของเขียว ของเขียวก็เก็บมานะครับ คืออะไรที่มันขายได้เป็นขยะ แนะนำให้เก็บมาครับ โอเค จุดนี้ผมก็เจอคนโดยบังเอิญครับ คือเขามานั่งฮิวอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อยตีตี ตี หมุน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  เอ้าเดี๋ยวคนไทยอะ ชิบหายแล้วเราฆ่าผู้ร่วมอุดมการณ์ คำว่าฟาร์ม ตอนนี้ไม่สนใจแล้วคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยฆ่าหมดละไม่สนละเพจด็อกเตอร์อันนี้แพ้ทางนะครับเล่นใช้ชั้งเชิงนิดนึงนะ เราแพ้ทางเพจด็อกเตอร์นะครับ ฟาดฟาด แทงอันนี้เพจด็อกเตอร์เขาไม่กล้าเล่นนะ แบบ ไม่กล้าเล่นมากเกินไปครับคือถ้าเขากล้าเล่นหน่อยเราอาจจะแพ้ได้นะครับ โอ้นี่ ไม่โดนด้วยอันนี้ถ้าโดนเรามีโอกาสสวนอยู่แต่คือเขาที่เราไม่โดนเราก็สวนไปเรื่อยๆโอเคสีฟ้าด้วยน่าจะมีของฟ้าอยู่ในตัว โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์มอนตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราเก็บของกันเลยดีกว่าดูนี่มีอะไรบ้างโอ้ย ไหนไหนไหน โอ้โหของฟ้า ของโอ้ ไม่ไหวจริงๆอะเก็บอะไรนะเก็บหมดเลยครับตอนนี้ โอเคออกเลยดีกว่าใช่ไหม ออกเลยละ ไปละไปดูกันนะครับมูลค่าตอนหลังจบเกมมีเท่าไหร่ ดูสิ เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เท่าไหร่700ใช้ได้ มาดูต่อที่เกมที่2เลยนะครับทำเหมือนเดิมครับเหมือนเกมแรกเลยแต่รอบนี้ผมเอาดาบโล่มาด้วยนะผมเข็ดแล้ว <laughs> ผมไปตายมา <laughs> ตายแบบไม่ยุติธรรมซะเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเอาดาบโล่เงี้ยเดี๋ยวเคลียร์บอลตรงนี้ให้เสร็จแล้วเราจะมาเปิดกล่องครับ เปิดกล่องเสร็จ คืออันนี้ก็ดูสถานการณ์ก่อนนะครับจะว่าจะฆ่าบอสทิ้งหรือว่าจะ เก็บไว้แล้วว่าวิ่งหนีไปทำอย่างอื่นโอเครอบนี้ได้ของม่วงครับถึงจะเป็นแค่หน้าไม้ก็เถอะแต่ขายได้ราคาหลายร้อยอยู่นะ โอเคครับจุดนี้เป็นจุด drop กล่องทองนะครับเราเคลียร์มอนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องทองกับกล่องเงินครับกล่องตรงนี้มี2ใบนะครับ ถ้าเป็นใน rank มันจะเป็นบอสครับมีบอสอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่านี่โหมดธรรมดาครับจะไม่มีบอสก็คือเราสามารถเปิดได้ดีๆฟรีๆเลยละ เคลียร์ดิโอ้ได้ของฟ้าชิ้นหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ เจ้าระเบิดบอมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็เปิดกล่องแล้วก็จะไปที่หมายต่อไปเลยนะครับ โอเคดูดิได้อะไร ว้า โอเคในที่สุดเราก็มาถึงจุดฟาร์มจุดต่อไปแล้วนะครับ รอบนี้เป็นกล่องทองเหมือนเดิมนะครับตายแล้วเราก็มาที่นี่ใช่ไหมล่ะโอเคเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรอย่างแรกก็ต้องเคลียร์มอนพวกนี้ก่อนอะไรอ่ะโอ้ไม่มีอะไรเปิดมาได้อะไรของดีดิโอ้รองเท้าเพจด็อกเตอร์ผมไม่เก็บด้วยซ้ำ <laughs> ราคามันแย่ไปโอ้ จริงๆครับถ้าจะเป็นแบบคุณไม่มีเงินมากอ่ะเก็บเลยครับผมแนะนำให้เก็บไว้ดีกว่า อย่างน้อยมันก็มีราคาอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะไม่ก็เก็บไปใช้เองก็ได้โอเคต่อไปจุดต่อไปเลยดีกว่าโอเคเราก็มาถึงจุดต่อไปแล้วครับจุดนี้จะมีกล่องเงินอยู่2ใบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปตอนคลิปเปิดกล่องเงินนะครับ มันมีกล่องอยู่3ใบนะครับถ้าเป็นโหมดทีมอ่ะ โอ้โห ใบต่อไปโอเคเราเปิดดูดีกว่า ข้างบนไม่รู้เป็นคนหรือเปล่าอาจจะเป็นบอทก็ได้โอ้สมุดโอเคสมุดราคาดีอยู่ โอเค เราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า เอ้ยไม่มีอะไรแล้วออกดีกว่า ไม่เจออะไรเลยไปละบาย เรามาดูมูลค่ากันดีกว่า ต่อเท่าไหร่เกิน อู้เยอะกว่าตาที่แล้วอีก 1,000 โอเคถึงรอบที่3แล้วแต่จำห้องนี้เอาไว้นะแต่เราต้องกลับมาโอเคผมจะมาห้องบอสก่อนนะครับมาดูหีบว่ามีคนเปิดไปยังเราต้องรีบมานะโอ้โห มันไวจังวะโอเคงั้นเรามาหีบทองด้านล่างดีกว่าและหีบนี้ก็ยังไม่ได้โดนเปิดด้วยเคลียร์มอนเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดหีบกันเลยดีกว่า อะไรอะ <laughs> เกลือ มาเคลียร์มอนจัดการซะ เปิดเกลือไหม อะไรอะโอ้โหมีสีฟ้าขึ้นด้วยซ้ำโอ้ของเขียวก็ยังดีครับเก็บไป โอเคหีบทองของจริงต่างหากมาดูกันโอ้ของฟ้าอะไรเอื้อของ ขยะ2ชิ้นมีมูลค่าอยู่เก็บไปโอเคเรากลับมาห้องเดิมนะครับที่เราทิ้งหีบเอาไว้มาไปเปิดกันดีกว่าหีบทองด้วยมันจะมีอะไร นี่มอนเคลียร์ก่อน เราจะเคลียร์เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเราเปิดหีบตรงนั้นบอทครับไม่ต้องสนใจ ได้อะไรอุ้ยกางเกงดีอยู่หูใส่คอ โอเคผมก็เดินมาเรื่อยเปิดจนมาถึงจุดเปิดกล่องครับเรามาดูกล่องนี้ก็ดีกว่าว่าเราจะได้อะไรรู้สึกกล่องนี้จะค่อนข้างเกลือด้วยเป็นกล่องเงินธรรมดาเนี่ยแหละมาเคลียร์มอนก่อนครับมอนเยอะมากเลย ตัวแดงเว้ยมอนแดงฮะมอนแดง ไม่ต้องกลัวมันไม่ใช่มอนกลายพันธุ์เฉยๆครับ โอเคโอ้เกลือเฮ้ยอะไรอ่ะเคลียร์ก่อน จัดการมันเรียบร้อยเปิดกล่องได้อะไรขอดูก่อนโอ้โหไม่มีสีขึ้นด้วย เอื้อเกลือเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีคนเปิดได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่มีคนเปิดไงก็เสร็จเรา ปกติตรงนี้เปิดยากมากครับผมบอกก่อนเลยตรงนี้เปิดโคตรยากเลยเพราะส่วนใหญ่อ่ะจะมาตรงนี้กันครับเมื่อตรงนี้มันมีแบบมันเกิดอ่ะ แต่ผมไม่เจอคนเฉยเลยโอเค มา เปิดได้อะไร เอ้ยกางเกงดีกางเกงดีโอ้สร้อยคอโอเคดาบด้วยดาบคู่อันนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่200นะถ้าไปขายปัจจุบันนะ เคลียร์มอนครับเราจะเคลียร์บอสดีไหม ไปดีกว่า โอเคตรงนี้มันมีคนใช่ไหมเอ้ยคน <laughs> ขา ไปไหนมานี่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 อันนี้คนครับคน 100% ไม่มีบอทไม่มีเก็บอาวุธวิ่งครับ รู้สึกว่าเจ้าตัวยาจะหมดเหรอ อ้าวยาหมดมา ใช้ยาเปลืองอะเราอะมาเจอกันมานี่มานี่ไปไหนไม่ต้องไปกลับมาก่อน ต่อยต่อยโอ้โห damage กระจอกมาก จะไปไหนอย่าวิ่ง โอ้โหกระโดดเหรอกระโดดเหรอ ตีไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ยมียานี่ว่าเดี๋ยวบอกไม่นึกว่าไม่มียาโอ้หมุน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  โอ้โห ไปไหน โอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอเกินไปปะ ตายแล้วโอ้โหสีม่วงด้วยเมื่อกี้อะไรอะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์บอทเคลียร์มอนเสร็จเดี๋ยวเราไปเก็บของกันดีกว่ามีของสีม่วงด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร อะไรอะโอ้หมวก อีกานี่เองโอเครู้แล้ว เฮ้ยมีของฟ้าเยอะอยู่นะ มีสมุดฟ้าด้วยเก็บ อิ่ม อิ่มอยู่ <laughs> โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราออกไปเลยดีกว่ารอดูมูลค่าแล้วกันครับว่าเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยระเบิด โอ้เกวาเสียว <laughs> หนีท่าน เสี่ยงตายอย่าทำตามนะ แล้วนี่ก็คือมูลค่าที่เราออกมาได้ถือว่าดีเหมือนกัน 1,000 เนี่ย กุญแจดีได้อะไรเฮ้ยของม่วง คุ้มค่ากุญแจไหมเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ย เกลือจัดเลย โอเคเดี๋ยวเราออกไปเลยดีกว่า ใกล้จะถึงเวลาออกแล้ว อะไรอ่ะเคลียร์ก่อน โอ้ย มอนน่ากลัวมาก โดนโล่ไปทีนึงเป็นไงล่ะเจ็บละสิ เจ็บละสิ ขออีกทีนึงตายก่อนเสียดายอ่ะ ขอเคลียร์มอนตัวนี้อีกตัวนึงสะบัดใส่หน้ามันไส้ ขอสะบัดเอ้ยของม่วงเก็บ อะไรอะโอ้คาถาดีอยู่เอามา เอาเคลียร์ออกของออกก่อนโอเคเก็บเท่าที่เก็บได้โอเคดีอยู่ เปิดกล่อง เฮ้ยเสียงอะไรมา เสียงอะไรอะ อะไรอะ โจร ธนูได้ด้วยเวน เฮ้ย <laughs> สะบัด เฮ้ยเกมเฮ้ยวิ่งไวจังไอ้ตีไม่โดนเฮ้ย เกินไปแล้ว พิษแรงด้วย จะตายแล้ว ตายก็ได้วะมา ขี่เชียนี้ โอ้ย report โอ้โหของดีซะด้วยนะ อ่ะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ดูคลิปผมไปโดยเฉพาะคลิปสุดท้าย ใครก็ตามที่ว่าท้อเรื่องการเจอแฮกเจอโปรครับดูคลิปผมไว้ครับคลิปสุดท้ายครับคุณจะเข้าใจครับว่าคุณไม่ได้เจอคนเดียวหรอก เอาเป็นว่านะคุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเกิดอยากเพิ่มกลัวแฮกกลัวโปรนะครับก็แนะนำให้เล่นโหมดปกติครับพวกนี้จะไม่อยู่ในโหมดปกติกันหรอกเพราะโหมดปกติมันไม่คุ้มค่าที่เขาจะลงไง เขาจะลงไปลงแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอของทองอะไรเงี้ยที่คนเขาใส่กันมาประมาณนั้นแหละ จริงๆผมไม่รู้ผมอัดคลิปไว้เปล่านะคลิปที่ว่าไอเนี่ยผมเล่นไล่เก็บของพวกแฮกก็ยิงกันหมดแล้วใช่ป่ะแล้วผมไปไล่เก็บของของเขา ตอนนั้นเล่นเพจด็อกเตอร์ไงเพจด็อกเตอร์อ่ะ คือถ้าเจอ hack บ่อยๆแนะนำให้เล่นเพจด็อกเตอร์นะครับเล่นเอาไอเนี้ยเอา skill heal ไปอ่ะแล้วก็วิ่งเล่นอยู่นอก map อ่ะเสี่ยงดวงเอาครับใส่ของเขียวไว้พอไม่ต้องใส่ของดีๆไปหรอก เน้นออกพอครับไม่ต้องเน้นอะไรมาก ก็ หลังจากที่ผมเล่นมาทั้งหมด3เกมใช่ไหมจริงๆ4เกมครับ4เกมตายเกมหนึ่งครับ จริงๆรวมเป็น5เกมนะแต่ตายเกมหนึ่งไงเลยนับแค่4เกมพอ รวมมูลค่าทั้งหมดนะครับรวมแล้วคือขายของด้วยนะขายของในตัวด้วยประมาณ 6-7 พันครับประมาณ 6-7 พันรวมแบบขายของในตลาดแล้วนะแบบอุปกรณ์อะไรนะ 6-7 พันครับ เพราะรอบหนึ่งที่ผมลืมอัดคลิปอะมันออก 2,000 2,100 แบบอะไรเท่าไหร่เนี้ยจะไม่ได้แล้ว ก็ออกเยอะอยู่อะ คือโหมดธรรมดาสามารถออก 2,000 ได้นะครับถ้าโชคดีพอนะ อย่างเช่นได้ของม่วงหรือได้ของทองอะของทองมีโอกาส drop เหมือนกันโอเคนะถ้าเล่นโหมดธรรมดาถ้าคุณจะฟาร์มเงินนะครับแนะนำให้ฟาร์มโหมดธรรมดาครับไปเล่น rank อะมีอะไรตายก็ตายครับแนะนำนะก็ประมาณนี้แหละก็ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมีคลิปที่ต้องทำอีกเยอะมากเลยไม่ใช่เยอะดิหมายถึงคลิปที่ต้องตัดต่อก็ไปละไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมไปละ